มาลุยเลยดีกว่าว่าเมนูบิวกล้ามขนาดไหนนะคะ นี่ โอ้โหเมนูบิวกล้ามของเราแข็งแรงขึ้นนะคะรับรองว่าเราจะไม่ปรุงเยอะเพราะปรุงเยอะไม่อร่อย วัตถุดิบแค่นี้สามารถแบบทำที่ไหนก็ได้ทำคนคอนโดยังได้เลยก็คือเอาไก่มาวางแล้วก็หาแหล่งน้ำธรรมชาติ เฮ้ยเดี๋ยวไว้ทำให้คุณบิ๊กชิมดีกว่าแบบเนี้ย นี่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  อือผักกรุบกรอบแล้วไก่ก็ไม่แห้งเลยรวมๆกันเนี่ยไม่อร่อยเลยไม่อร่อยเลย อองตวนพูดกับเชียร์ก่อนชกแล้วมันเป็นคำที่มีพลังมากคือ you อยากจะให้นักชกคนนี้บทบาทเป็นแบบไหนอ่ะ you ออกไปดีไซน์มันด้วยตัวเองนะคำพูดแบบเรียบง่ายมากแต่เชียร์โคตรมีพลังเลย